ลองลงล่างป่ะ
เออลองดูหน่อยก็ได้ อือหือ
แต่แอนเจ็บเลย
เอ่อ
พี่รอซ้ำอยู่ลูก
พี่จัดการ เอาเอาเลยเลยเอาเลยพี่เอาเลย ต้องใช้พลังพี่แล้วล่ะ
อ้าวเข้ารูหมดเลย ดูเหยียบนะ
เออใช่ผมต้องกินอาหารนี่หว่า
<laughs> กินไม่เป็น <laughs> กินไม่เป็น ตายแล้วมั้ง
โอ้ยใครมาลากผมไปมาเนี่ย
อุ้ย
เออ เออเอย
ตายซะ
ลงไปสิ
กินกินกินก่อนลูก
อ๋อใช่ กะจะกินอยู่แต่มีพวกมาขวาง
ไม่โดน ไม่โดนหลบเก่งจัง
เหลือแค่สอง
ทางเดิมวะ
ก็ทางเดิมนี่แหละพี่ ทางที่เราเพิ่งขึ้นมาเซฟไป
นี่นี่นี่ไปได้ไปได้ไปได้ อุ๊ย
ค้างคาว ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว รังมันไม่ใช่เหรอ
รังเหรอไม่ใช่นี่ ไม่ใช่เหรอ อุ้ยข้างล่างด้วย ที่ไหนเนี่ยไม่เคยมา โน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 
อ่า
ออกไฟฟ้าปางวางเดี๋ยวนี้วางเดี๋ยวนี้ <laughs>
เอา
น่ากลัวนึกว่าพี่โดนช็อตไปด้วย
เอ๊ะ
เสีย
โฆษณาขายสินค้าซะงั้นนะ
ดูแมป
เหลือแค่ด้ามเดียวแล้ว
มันดูแมปไม่ได้อะ อุ๊ย
อืมอืม
มาไงวะเนี่ย อุ๊ย
เอานี้
ไปโลกหน้าไป อะไร
สกาวเวนเจอร์ เอาจริงดิพี่ไม่เคยมาที่นี่จริง
อืม เพิ่งมาเนี่ย Scavenger ลูก
เอานี่
เพิ่งมาเนี่ย มีที่แบบนี้ด้วย
หวังว่าในน้ำคงไม่มีตัวอะไรหรอกมั้ง
ไม่มี ถ้ามีพี่ก็ดีดหัว
ฮึบ ฮึบ อ่า ฮึบฮึบ
ไม่มี safe house อยู่นี่เหรอ
อ่า
สถานที่สงบที่สุด น่าเชื่อตรงนี้มีด้วย โอ้
กว้างจัง
save ป่ะหรือว่ายังไง
เซฟก่อนก็ได้
ไม่รู้เสียงอะไรไม่ได้เลย มีสถานีแบบนี้ด้วย
หนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง
นี่ไง ไปโลกหน้าไป อ่ะ กินละ
นำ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  อ่า
ของไฟฟ้าห้ามใช้กับน้ำนะ บึ้ม
โฆษณาขายสินค้า
นี่อะไร นี่อะไร ทำอะไรนี่ เห็นเพื่อนแกเปล่า ปลาหมึกย่าง
ตรงนี้มันก็ดี ได้ไปที่สงบด้วย
นี่ทาง
ไม่มี อันนี้น่าจะเป็นที่มาพา มาเซฟไว้เฉยๆแล้วมั้ง
ไม่เคยมา
แต่ว่าทางขวาเรายังไม่เคยไป ที่ไหนปะเนี่ย
นั่นสิ มีเหมือนทางรถไฟเลย
ทางรถไฟเก่า
ไอ้ทับเตอร์นี่มันก็มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนี่
ใหญ่โต
ใช่
เดี๋ยวสกาเวเจอร์ไม่ใช่เหรอ
ไหน
เนี่ย
แค่โคมไฟ
ด้านหน้านะ
โคมไฟอย่างเดียว เฮ้ย นก เป็ด
โอ้โหเราไม่ควรมาแถวนี้นะพี่
ใช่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 
เฮ้ยมันตายมันตายยัง
ตายแล้วแต่หนูระวังอ่ะ อุ้ย เสียงเต้นหนูกลัวเปล่านี่ไง
อื มอืม
มา มา มาอีก มาอีก มี
ยังไม่ตายเหรอมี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 หาอยู่เออ
ระวังระวังตายยังน่ะ
เอาหอกมาจะใช้
เยอะจัง
อู้ไม่ใช่ไม่ใช่เจอแล้วแต่ก็ไม่ใช่ได้แล้วโอเค
ตายแล้วมั้งไปเถอะ
น่าต้องไปด้านล่างเหรอ
ลองไปดูพี่ก็เพิ่งตามมาด้านล่าง
โอ้โห น่ากลัวจัดแถวนี้มีดรอปดีดไหม
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าน่าจะมีทีมสกาเวเจอร์ชัดๆเฮ้ย
พี่ดูไม่ตายแล้ว ไม่มี
นี่เลย
ไม่ตายนะน่ะ
แอะ
อุ้ย
อ่ะไอโดนหินปาโอ้เออเสียเป็นปลาแห้ง <laughs>
เสียไปนี่เลยอ่ะ
เฮ้ยแป๊บซี่
ไหน
เนี่ย
แบบที่จริง
โฆษณาขายสินค้าอะไรวะ
อะเมโทรโพลิมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืมน่าจะเป็นที่เก่าของคนชั้นสูงอ่ะคนตัวใหญ่ๆอะหรือเรียกง่ายๆคือมนุษย์นี่แหละ
แมงมุมแมงมุมอ่ะ
ผมไปไม่ได้
อ่ะ อ่ะน่ากลัว
มาแล้วเฮ้ย
ตายละ
อ้าว
อ่ะพี่พี่กอดเซนเหรอ
เดี๋ยวข้างหน้ามันคืออะไรมันก็ไม่มีที่ตกดิ
ไหนอุ้ย
ไหนดูนี่ขอดูหน่อยกันสิ
โอ้โห
ที่ไหนวะเนี่ย
ทางรถไฟเลย
เราควรมาไหมแถวนี้เออดู
อ่าเนี่ย
มันดูวังเวงแล้วก็น่ากลัวเหมือนแบ็ครู
เฮ้ย
นี่เนี่ย
ของยังไม่พังอีกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ได้ปะนะ
ได้ได้ได้ อยู่ไหนแล้ววะ นี่เนี่ย เดี๋ยวอะไรมาก่อนผมเนี่ย
เส้นไง
เอาหอกมาหอกไฟฟ้า
แล้วเส้นตัวนั้นมันเกาะนานวะน่ะ
นาน ได้แล้วอ้าว หมดแล้ว
แล้วตัวนี้มันกอดเหรอหนูถืออยู่นี่
ผมไม่ได้ถือ
ถืออยู่น่ะ
ถือ
วางมันลงซะ
ถือ กันนะ
ไม่เอาเว้ย เกลียดน่าเกลียด
มาแล้ว
เอ้ยถอยไป เอายาฆ่าแมลงออกมา
ยาฆ่าแมลง
นี่ไง
เอ่อ
ขอหน่อย
แป๊บนึง
<laughs> ฉันติดระเบิด บึ้มดีๆเลยนอนว่า
เรา เรา นอนก็ได้พี่ อืม อาหารเช้า เอ้ย ไม่สิ เราต้อง ศพหายไปไวจังวะ
หนูกินยังอ่ะ นี่ไงศพน่ะ ขอพี่ลูกหนึ่งขอพี่ลูกหนึ่ง
เอ่อลูกหนึ่งเหรอ
ลูกหนึ่งขอพี่ติดกลางอกหน่อย
แถวนี้มีหินไหมนะ
นี่ไงหินเต็มเลย
อ๋อ อืมมก อืม แหละ
พอแล้วมั้ง
อืม
เก็บไว้ลูกหนึ่ง
หมก แล้วก็อาหารเช้าวันพรุ่งนี้
พี่ใส่ได้แค่ลูกเดียว
ลูกเดียว
อืม
งั้นก็อีกลูกหนึ่งถือไว้
<laughs> เต้นเล่นระเบิด หนูไม่เป็นไรแต่พี่เป็นนะดิ
อยาก
คือบึ้มเลยล่ะ
เหมือนพี่ เหมือนพี่จะระเบิดตัวเองได้ทุกเมื่อ